แพทย์หญิงเพ็ญนภา สุขเจริญ รองอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกล่าวว่า นอกเหนือจากเปล้าน้อยและปอเครือขาวที่ตกไปอยู่ในมือของชาวต่างชาติแล้ว ยังมีสมุนไพรอีก สิบสอง ชนิด ที่ถูกพัฒนาจนได้เป็น Product Champion ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไพล และมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียไปให้กับชาวต่างชาติ เพราะว่าสิทธิบัตรที่มีอยู่ตอนนี้คุ้มครองไม่ได้มากนัก อีกทั้งพรบคุ้มครองและส่งเสริมการแพทย์แผนไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ยังไม่มีกฎกระทรวงรองรับ
ไม่ได้การแล้วต้องส่งหน่วยรับไปปฏิบัติการ
อบอบเรียกอบอบอบ
อบอบอบทราบ อบอบอบมีแร
ส่งข้อมูลไพลให้ฉันหน่อย
ไพลหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Cassumunar Ginger ฟังอีกครั้งนะคะ Cassumunar Ginger มันเป็นพืชชนิดหนึ่งจัดอยู่ในตระกูลขิงใบเรียวยาว มีกลิ่นหอมหอม ดอกออกรวมกันเป็นช่อ และสามารถนำไปประกอบอาหารได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ
จะไปหาไพลจากไหนวะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าดิฉันมีกูรูคอยให้คำปรึกษาด้านไพลอยู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะส่งโลไปค่ะ
โลอะไรวะ
โลบะ location
ได้เวลาผจญภัยแล้วสินะ
ในโบราณอ่ะเขาเรียกว่าว่านไฟไพลเนี่ย ปัจจุบันนี้เราก็ใช้ประกอบเครื่องยาในการนวดประคบรักษาอาการปวดเคล็ดขัดยอก ประโยชน์แค่เนี้ยนะ มันเยอะเพราะว่ากลุ่มโรค กลุ่มโรคที่เกี่ยวกับการปวดเมื่อยเนี่ยของประเทศเราเนี่ยเยอะมาก เพราะประเทศเราเป็นประเทศทางเกษตรกรรม แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีน้ำมันไพลไปทา มีลูกประคบไปใช้ ดังนั้นไพลจึงเป็นองค์ประกอบของกลุ่มยาพวกนี้ทั้งนั้นเลย ถ้าเราสามารถทำให้ไพลเนี่ยอนุรักษ์เป็นภูมิปัญญาได้คือทุกบ้านต้องมีต้องปลูกและต้องใช้ มันก็จะทำให้ภาวะของโรคเนี่ยลดลง การกินยาแก้ปวดลดลง ที่สำคัญเวลาเราใช้เป็นเนี่ย แล้วมันใช้ดีเนี่ย เราจะบอกเล่าเรื่องราวเหล่านั้นไง มันจะ มันจะกลายเป็นผู้สูงอายุใช้จริง ก็จะบอกเล่าเรื่องราวด้วยความภาคภูมิใจให้ลูกหลานว่าเฮ้ยจริงๆไพลมันใช้ได้นะ กลายเป็นภูมิปัญญาต่อไป ถ้ารุ่นพวกเราเติบโตขึ้นหรือรุ่นลูกพวกเรา มันก็จะสืบต่อ กลายเป็นวัฒนธรรมของชาติ ในเรื่องของการดูแลตัวเองพื้นฐานในการเจ็บป่วย
ลุงครับ ลุงคือกูรูด้านไพลใช่ไหมครับ
<laughs> เอ็งมาหาทุกคนไอ้หนุ่มไพ่มันมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น
ยาหมองไพล โอ้โห หายเลยอ่ะ ซิว
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวไอ้หนุ่ม อะ
อะไรครับลุง
ที่นี่คือทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว เป็นโครงการตามพระราชดำริ เพื่อสนับสนุนอาชีพสร้างงานให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังมีการแปรรูปสมุนไพร ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการกลั่นไพล
ไอ้หนุ่มเอ้ย ลุงอะ อยากให้เองอนุรักษ์ไพไว้ ก่อนที่ไพ มันจะสูญหายไป